ค่ะเรียนท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันแพทย์หญิง pechdau tohmeena สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อจากพรรคภูมิใจไทยในฐานะสมาชิกรัฐสภาค่ะ ดิฉันสนับสนุนยติร่างรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยการแก้ไขเพิ่มเติมวงเล็บฉบับที่พุทธศักราช และพรรคภูมิใจไทยเองก็สนับสนุนการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ในมาตรา สองห้าหก โดยให้มีสภาร่างรัฐธรรมนูญที่มาจากประชาชนและสภาร่างรัฐธรรมนูญต้องมีความเป็นอิสระในทุกขั้นตอน ดิฉันขออนุญาตอภิปรายด้วยการเน้นย้ำว่าการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ต้องสนับสนุนการกระจายอำนาจการบริหารและงบประมาณไปสู่ท้องถิ่นให้มากที่สุด ท่านประธานที่เคารพคะการปกครองท้องถิ่นเริ่มมีการบัญญัติในรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด และรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ได้บัญญัติเป็นหมวดที่ เก้า มี สี่ มาตรา กล่าวถึงการจัดระเบียบการปกครองของสภาและผู้บริหารท้องถิ่นและการเลือกตั้งท้องถิ่น รัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด บัญญัติการปกครองท้องถิ่นไว้ในหมวดแนวนโยบายแห่งรัฐและมีสาระเช่นเดียวกันกับรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด และเช่นเดียวกันกับรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ รัฐธรรมนูญฉบับประชาชนในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ได้มีการปรับปรุงบทบัญญัติเกี่ยวกับการปกครองท้องถิ่นไว้หลายประการค่ะ รัฐธรรมนูญฉบับ สองพันห้าร้อยห้าสิบ คงหลักการที่มีในรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยสี่สิบ และมีการเพิ่มเติมหลักการบางประการจนถึงรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ หมวด หก มาตรา เจ็ดสิบหก และในหมวด สิบสี่ เรื่องของการปกครองส่วนท้องถิ่น ในการแก้ไขเพิ่มเติมร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่จะทำอย่างไรเพื่อให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการกำหนดนโยบายและทิศทางการพัฒนาท้องถิ่นให้มากขึ้น ท่านประธานที่เคารพคะ หลายคนอาจจะติดหล่มกับวาทกรรมที่ว่าผู้บริหารในระดับท้องถิ่นนั้นทุจริตมีแต่ผู้ที่มีอิทธิพลที่ดูแลแต่เครือญาติของตัวเองมันอาจจะมีส่วนจริงบ้างแต่เราไม่สามารถเหมารวมได้ค่ะว่าท้องถิ่นทั้งหมดเป็นแบบนั้นเพราะเท่าที่เราทราบในหลายๆกรณีส่วนกลางเองก็กลายเป็นอุปสรรคสำคัญในการบริหารงานท้องถิ่นฉะนั้นหากมีการแก้ไขเพิ่มเติมร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ก็ควรจะที่จะพูดถึงการส่งเสริมบทบาทของหน่วยงานต่างๆในระดับท้องถิ่น ให้สามารถยืนอยู่บนลำแข้งตัวเองได้ ออกแบบงบประมาณ ออกแบบการทำงานที่สะท้อนปัญหาของพื้นที่ได้อย่างแท้จริง และเปิดโอกาสให้ชาวบ้านได้เข้ามามีส่วนร่วมในการกำหนดแนวทางการทำงานของท้องถิ่นได้ด้วย ดิฉันขออนุญาตถ่ายทอดประสบการณ์ที่ดิฉันลงไปในพื้นที่ในช่วงโควิดที่ผ่านมา โดยเฉพาะในช่วงที่มีการประกาศพรกฉุกเฉิน รวมทั้งการล็อกดาวน์ ดิฉันกับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ ทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลได้รวมตัวกันในนามของศูนย์ประสานงาน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดชายแดนภาคใต้ และลงพื้นที่รับฟังและให้กำลังใจในการแก้ไขปัญหาในภาวะวิกฤตขณะนั้น ภาพที่เราเห็นนั่นก็คือผู้บริหารอบต.ผู้บริหารเทศบาลที่มาจากการเลือกตั้ง รวมทั้งสาธารณสุขในระดับที่ใกล้ชิดกับประชาชน ไม่ว่าจะเป็นรพสต.และอสม.ต่างร่วมกันทำงานอย่างขยันขันแข็ง แม้ว่าผู้ที่มีอำนาจสูงสุดในแต่ละจังหวัดจะเป็นผู้ว่าราชการจังหวัด แต่เราก็พบว่าบุคลากรในระดับท้องถิ่นเข้าใจและเข้าถึงพื้นที่มากที่สุด คอยบำบัดทุกข์บำรุงสุขของชาวบ้าน ซึ่งเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ประเทศไทยสามารถรับมือกับโควิดได้อย่างทันท่วงที ในทางกลับกันค่ะ ในเขตท้องถิ่นที่ไม่มีผู้บริหารท้องถิ่นดูแล หรือว่ามีผู้บริหารที่ไม่เอาใจใส่ประชาชน เราจะได้รับเรื่องร้องเรียน และจะได้รับเสียงสะท้อนจากผู้ว่าราชการจังหวัดในพื้นที่เองค่ะว่าไม่อาจรับมือกับสถานการณ์ได้ดีเพียงพอ เพราะสิ่งที่ผู้บริหารท้องถิ่นหรือคนทำงานระดับท้องถิ่นต้องเจอ ไม่ใช่เพียงการรับมือกับเชื้อโรคเท่านั้น แต่เป็นสิ่งที่รับมือยากที่สุดนั่นก็คือความรู้สึกของประชาชน ท่านประธานที่เคารพคะ ดิฉันขอยืนยันว่าในการแก้ไขเพิ่มเติมร่างรัฐธรรมนูญใหม่ ท้องถิ่นต้องมีที่ยืนในรัฐธรรมนูญอย่างมีนัยยะสำคัญ อย่าตัดเสื้อโหลที่มองว่าท้องถิ่นจะต้องจัดการในรูปแบบเดียวกันเหมือนกันทั้งประเทศ เราต้องเชื่อมั่นค่ะว่าท้องถิ่นสามารถดูแลตัวเองได้ และควรที่จะส่งเสริมให้แต่ละท้องถิ่น มีกลไกออกแบบยุทธศาสตร์ ชุมชน มีงบประมาณที่เหมาะสม สามารถตอบสนองความต้องการของชาวบ้านได้อย่างแท้จริง เพราะไม่มีใครเข้าใจท้องถิ่นได้ดีเท่ากับคนที่อยู่ในชุมชนเอง และต่อไปอาจจะนำไปสู่จังหวัดจัดการตนเอง หรือสิทธิในการกำหนดใจตนเองได้ในอนาคตขอบคุณค่ะ